อุทยานแห่งชาติพุเตย เขาเทวดา เส้นทางในวันแรก ยาวไกลมาก ผมเดินทางมุ่งหน้าสู่อุทยานพุเตย จังหวัดสุพรรณบุรี ถนนเริ่มเต็มไปด้วยหลุมบ่อและดินโคลน เพราะว่าฝนมันเพิ่งตก ตลอดระยะเวลาเส้นทาง ยิ่งขับ ก็ยิ่งรู้สึกเงียบ และความเงียบมันก็ปกคลุมรอบตัว มือถือไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย แม้แต่ขีดเดียว เมื่อมาถึงจุดหมายวันแรก ผมพักค้างที่คืนบ้านน้องเติร์ด เป็นบ้านหลังเล็กๆ อบอุ่น แต่บรรยากาศเงียบสงบ
ถ้าใครมาที่นี่นะ จะบอกว่า อากาศดีมาก คือมันเย็นแล้วอะนี่ขนาดเพิ่งจะ 6:30ใช่ไหม อากาศเริ่มเย็น ก็คาดว่า ฝนตกนะครับ เพราะว่าเขาบอกมาว่าตกทุกวัน แต่วันนี้ที่ผมมาเนี่ย มันยังไม่ตก เขาบอกไม่แน่คืนนี้อาจจะตกก็ได้นะ ก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมีภารกิจการเดินไปบนยอดเขาเทวดา ก็ตั้งเป้าไว้นะว่าเราจะไป ไหนๆก็มาแล้ว แล้วมาคนเดียวด้วยนะ คือ มันก็เป็นอีกมิติหนึ่งอะบางทีเราก็ต้องทำอะไรที่มันแบบ ไม่เคยทำดูบ้าง เมื่อก่อนก็ไปเที่ยวคนเดียว แต่ว่ามันทิ้งระยะเวลามานานเกิน วันนี้ก็เลยลองเที่ยวคนเดียวดูบ้าง นะครับ
ท่ามกลางธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ทำให้จิตใจผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าที่เกิดจากการขับรถตลอดทั้งวัน ก่อนที่จะเริ่มต้นการเดินทางที่ท้าทายที่สุด ในเช้าของวันรุ่งขึ้น
ผมจะให้ดูเสน่ห์ของที่นี่ รู้ไหมคืออะไร ร้านกาแฟเนี่ย กาแฟเนี่ยเป็นของชาวบ้านนะครับ เขาเอาเมล็ดกาแฟจากชาวบ้านเนี่ยมาทำ มาดูนี้ ผมชอบมาก มันมีเรื่องราว เห็นปะ นี่เลยร้านกาแฟ คันไถคอฟฟี่ ปิละดอง มีอาราบิก้า กาแฟสดคั่วมือ และรับซื้อเมล็ดกาแฟจากชาวบ้าน รวมไปกลับนะครับ ประมาณ 100 กิโล ว้าว นี่ครับ มานะ
ผมตื่นเตรียมตัว สำหรับการเดินทาง ขึ้นเขาเทวดา ตั้งแต่ตอนตี 5 ระยะทางแค่ 950 เมตร ฟังดูเหมือนไม่ไกล
ทุกคน ตอนนี้ก็ เราเดิน มาเรื่อยๆหอบแดกอะ
แต่สุดท้ายคนบอกว่าเส้นทางนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด ความชันและโคลนคือสิ่งที่ต้องเผชิญ ในระหว่างการเดินทาง ผมเริ่มเดินทางคนเดียวในตอนแรก รู้สึกเงียบเหงามาก ไม่มีใครคุ้นเคย แต่เมื่อเดินไปได้ไม่กี่นาที ผมก็ได้เจอเพื่อนร่วมทาง คนแปลกหน้าที่กลายเป็นเพื่อนในทันที เส้นทางขึ้นเขาเทวดาไม่ได้ง่ายเลยอย่างที่เขาว่ากันจริงๆ มันชันเต็มไปด้วยโคลน ทางลื่นและหินแหลมๆ ทำให้ทุกก้าวเป็นความท้าทาย แต่โชคดีที่พวกเราได้ช่วยกันประคอง และช่วยพยุงกันไปจนถึงที่สุด นั่นคือเป้าหมายของเรา
ให้สุดทำได้แล้วเว้ย ถึงแล้วทุกคน ดูดิ สวยไหม โคตรสวยอ่ะ ดูดิ ใครไม่มาเห็นกับตาไม่รู้หรอก ถึงแล้ว ช่ำ ช่ำเลย อ้วกไปหลายก๊อก เป็นไงครับ สวยงาม
ความเหนื่อยล้าที่ผมไม่เคยรู้สึกมาก่อนกำลังถาโถมเข้ามา น้ำตาแทบไหลเมื่อมองเห็นยอดเขาห่างไกล แต่ความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทางและมิตรภาพที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ทำให้ผมก้าวเดินต่อไปจนถึงสูงสุดของเขาเทวดา และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจุดหมาย วิวที่มองจากยอดเขา
ถึงแล้วตอนนี้
ทำให้ผมได้รู้สึกว่า
นี่ก็เป็นเวลา
เนี่ยคือความสำเร็จ
7 โมง อากาศ 7 โมงครับ
ไม่ใช่เพียงเพราะความเหนื่อย แต่เพราะการเดินทางครั้งนี้สอนให้ผมหลายอย่าง ไม่ใช่การเดินทางแค่ภูเขา แต่เป็นการสร้างมิตรภาพ ความอดทน และการเอาชนะใจตัวเอง เมื่อก้าวขึ้นมายืนบนยอดเขาเทวดา สิ่งแรกที่สัมผัสคือสายลมเย็นที่พัดผ่าน รอบตัวผมมีเพียงทะเลหมอกที่ลอยปกคลุมทุกทิศทาง เมฆขาวๆที่เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ราวกับจะโอบล้อมด้วยยอดเขาเอาไว้ ทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่ง โลกที่เงียบสงบ ไร้ความวุ่นวาย ท้องฟ้าที่ปกคลุมด้วยเมฆหมอกนั้น ดูเหมือนจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม มันให้ความรู้สึกว่า ผมไม่ได้แค่ยืนอยู่บนยอดเขา แต่กำลังยืนอยู่เหนือผืนโลกที่แสนกว้างใหญ่ ความเงียบสงบที่นี่ไม่เหมือนที่ไหน ทุกอย่างหยุดนิ่ง มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่าน และการหายใจของตัวเองที่ดังก้องอยู่ในใจ พอเรามองลงไปด้านล่าง เห็นธรรมชาติที่กว้างใหญ่สุดสายตา ต้นไม้เขียวชอุ่ม ภาพที่เห็นทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่า เวลาอาจจะเป็นช่วงเวลาแค่สั้นๆ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างดูเล็กลงไป ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางหายไปโดยสิ้นเชิง ท่ามกลางเมฆหมอกบนยอดเขาเทวดา มันทำให้เรารู้ว่าการเดินทางที่ยากลำบากในวันนี้คุ้มค่าอย่างไร ไม่ใช่เพียงแค่การไปถึงจุดหมาย แต่เป็นการได้เห็นโลกจากมุมที่ไม่เหมือนใคร มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืมจริงๆ เขาเทวดาอาจจะเป็นแค่ภูเขาหนึ่ง แต่สำหรับผมมันคือสถานที่ที่ทำให้ได้เรียนรู้ว่าการเดินทางไม่สำคัญว่าเราเริ่มจากคนเดียวหรือเปล่า แต่สำคัญที่ว่าเราพบเจอใครในระหว่างทาง
บ๊ายบาย เขาเทวดา เจอกันอีกประมาณ10 ปี อายุ40พอดี สาธุ ขอให้ได้รางวัลที่1ต้องค่อยๆครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหัวเข่าพัง ก็ 7:50 เราลงมาจากข้างบน 7:30 ประมาณ 7:04 ประมาณ 7:30 เหนื่อย พักแป๊บ ถ้าเราไม่ไหวอ่ะ ให้พัก เพราะอะไรรู้ป่ะ ปัญหาที่ตามมา ร่างกายมันจะเซ็ตตัวเองไม่ทัน เดี๋ยวมันจะเกิด overheat ผมไม่ใช่นักกีฬาเดินเขา แต่ผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ ก็ทำไงได้ครับ ธรรมชาติมันสวย ใช่ไหมที่สำคัญ อย่าลืมพกวิตามินมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ เครื่องดื่มชูกำลังสำหรับคนที่ขาดพลังงานในทางด้านนี้นะฮะใกล้ละ ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงดงข้าวโพด ก็ระหว่างทางเนี่ย ถ้าใครที่ไม่ได้เช่ารถมาใช่ไหมครับ หรือแบบไม่ได้ขับรถขึ้นมาตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ เราจะต้องเดินมา ซึ่งเส้นทางเดินเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลย นี่คือสภาพเส้นทางเดินขึ้นเขาเทวดานะครับ ก็ยอด ขาผมไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ขาสั่น อารมณ์เหมือนขาลีบอะ เหมือนขาไม่มีแรง แต่สวยนะ บอกเลยว่าให้มา ลองมาดู มันสวยจริง ในที่สุด เราก็เดินมาถึงที่พักครับ ถึงแล้ว ภารกิจเราก็จบแล้ว เรามาถึงความฝันที่เราอยากจะมาได้สำเร็จ ถ้าเรามัวแต่มองไม่มา มันก็ไม่ได้อะไรครับ พอเรามาถึงจุดนี้ตอนแรกผมก็ท้อนะ ตอน mission 600 เมตรนะครับ ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ ผมแบบปวดขามาก ไม่อยากเดินต่อ <laughs> โคตรล้าแบบ ร้องอ่ะแบบไม่ไหวอ้วกด้วย <laughs> พอเรากัดฟันให้สู้อ่ะ แม่งต้องไปให้ได้อ่ะ มันจะยากแค่ไหนเองแล้วพอเราทำได้ใช่ไหมโคตรสุดอ่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกดีอ่ะ เราทำมาถึงที่แล้ว เจอกันใหม่ ธรรมชาติต้องการ ขอบคุณทุกคนที่ฟังคลิปผมจนจบ คลิปหน้า ใครชวนไปไหน ไปด้วย ฝากเป็นภาระด้วย แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ